สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามและที่เข้ามาชมนะครับผมคลิปนี้ก็ให้ดูกันเพลินๆไปก่อนนะครับผมเป็นคลิป ถ่ายถ่ายกบ ไอ้หญ้าหญ้าเนเปียหรือว่า เขาปลูกหญ้าให้วัวนะครับเป็นวัวเลี้ยงฟาร์มวัวนะครับเขาก็ให้ผมมาไถกบต่อกอหญ้านะครับเขาจะได้ไปเอา หญ้าพันธุ์ใหม่มาลงนะครับ ก็พื้นที่ไม่เยอะครับก็เลยได้ใช้บริการผมนะครับผมก็เป็นคนรู้จักกันน้องน้องที่บ้านนะครับก็เลย ได้มาไถกบให้น้องนะครับ น้องได้ เอ่อ ก็ได้ เอาน้ำเข้านะครับเพราะว่า เขากลัวไถไม่ได้ก็เลย สูบน้ำใส่นะครับ หรือน้ำบ่อบาดาลเรานี่นะครับแต่ว่า ปัญหาคือพอสูบเสร็จแล้วเรียกใช้บริการนะครับก็เลยมาแล้วทีนี้ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับดินเหนียวปนเอ่อดินเขาเรียกดินโพนดินเอ่อ ดินสวนนะครับ ดินค่อนข้างเหนียวเหนียวมากเลยครับ พอโดนน้ำแล้วมันเละแล้วทีนี้ดอกยางไม่จับนะครับ เอ่อเกือบไปไม่ได้นะครับเกือบติดกลัวติดหล่มนะครับ กลัวติดก็ติดล้อฟรีไปหลายรอบนะครับ พอไปถึงกอหญ้าที่มัน ตอหนาๆนะครับเกือบไปไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องถอยหลังแล้วก็ เดินหน้าไปถึงจะไปได้นะครับ พอไถเสร็จนี่นะครับ ก็เกือบไม่เสร็จมา <laughs> กลัวไถไม่ได้นะครับเพราะว่ากลางๆน้องเขาเอาน้ำเข้าเยอะนะครับพอน้ำเข้าเยอะแล้วก็ดินมันเหนียว มันก็เลยทำให้ล้อลื่นล้อฟรีนะครับนี่นะครับฟาร์มวัวน้องเขา ก็เป็นวัวพันธุ์นะครับ วัวพันธุ์มีอยู่ประมาณห้าตัวนะครับตอนนี้ ราคาก็ ห้าตัวก็หลายแสนนะครับ เพราะว่าเป็นฟาร์มวัวบามันเขาเรียกพันธุ์บามันนะครับ ก็จะได้ปลูกหญ้าใกล้ๆฟาร์มนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนหญ้าพันธุ์ใหม่ มันก็โตเร็วนะครับหญ้าพันธุ์ที่ปลูกบอกมันไม่โตเร็วไม่ทันใจนะครับ น้องเขาก็เลยจะได้เปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะครับหญ้าแล้วก็ ให้ผมมาไถ มาไถให้นะครับก็เลยมา ไถให้น้องนะครับ ก็คนรู้จักกันไม่ไกลไม่ไกลครับ พื้นที่ไม่เยอะครับแต่ก็ใช้บริการนะครับ ทีนี้น้องก็จะได้ไปเอาหญ้ามามาลงนะครับ ดินแข็งดินแข็ง ถ้าไม่รดน้ำนี้ไถไม่เข้านะครับ แต่มันอันนี้ใส่น้ำเยอะเกินนะครับกลายเป็นเละกลายเป็นลื่นไปเลยครับ เกือบไม่รอดนะครับ อาร์ ที เก้าสิบ ให้ดูฟาร์มวัวน้องเขาเพิ่ง เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับกำลังก่อสร้างรากฐานนะครับ วัยรุ่นกำลังสร้างตัวนะครับผม มีที่ใส่หญ้าให้อย่างดีนะครับ เอาถังมา ตัดครึ่งแบ่งครึ่งนะครับเป็นกระทะเอาหญ้ามาใส่นะครับนี่นะครับ ก็ล้อมล้อมด้วยผ้าเขียวนะครับผ้าเขียวหรือผ้า ที่เขาขายในตลาดทั่วไปครับกันยุงให้วัวด้วยนะครับเผื่อน้องวัวเขา ยุงกัดนะครับ ทำอย่างดีนะครับ เพราะว่า เลี้ยงน้องเขาก็ต้องเลี้ยงดีๆนะครับมีที่บดหญ้าด้วยนะครับตอนแรกเป็นหญ้า สูงนะครับประมาณสองเมตรกว่าพอตัดเสร็จก็ต้องเอามาบดนะครับนี่นะครับให้ดูล้อ ยังติดโคลนอยู่เลยครับดินเหนียวครับลื่นมาก ล้อฟรีหลายรอบนะครับเกือบไม่รอดนะครับผม ให้ดู ก็เอาหัวหมูมาตอนแรกจะใส่ผานถ้าผานคงไม่รอดนะครับถ้าเป็นผานพวนนะครับ อาจจะไม่ได้ไถได้ไม่ดีเท่าผานหัวหมูใบนี้นะครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับก็เกือบไม่รอดนะครับล้อฟรีเนี่ยครับให้ดูครับ มันเหนียวมันเหนียวมากจนล้อไม่เกาะนะครับผม ถ้าให้ดีเนี่ย ให้ดินแห้งกว่านี้จะดีครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม